เปิดตัว คือนครศรีธรรมราชเนี่ยมีเขตสิบไง
ค่ะ
เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งไง
อืม
อันนี้เป็นว่าที่ผู้สมัครสสคนที่สิบไม่ใช่เขตสิบนะ
ค่ะ
คนที่สิบคนนี้ นายกหนึ่งปากนครฮะ นะ นี่วันนี้เปิดตัวนะฮะอีกหนึ่งคน คุณเฉลิมชัย ศรีอ่อนนะท่านเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ วันนี้มอบให้ คุณนิพนธ์บุญญามณีฮะที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงเกษตรนะ วันนี้เดินทางไปเป็นประธานเปิดการประชุมโครงการสร้างการรับรู้โคบาลชายแดนใต้ ที่ปัตตานีฮะ
ค่ะ
นะฮะคุณนิพนธ์เนี่ยชื่นชมเกษตรกรที่สนใจโครงการโคบาลชายแดนใต้ อันเนี้ยจะเป็นการทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนเนี่ยมั่นคงในระยะยาว ไม่ใช่การ ตกปลามาให้เอาปลามาให้แต่เป็นการให้เบ็ดตกปลาพูดง่ายๆนะ
อืม ค่ะ
นี่เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ครม.นี่อนุมัติไปแล้วนะฮะ แล้ววันนี้ก็ลงไปพื้นที่ เนี่ยคุณนิพนธ์บุญญามณีนะฮะ แล้วก็พูดถึงประชาธิปัตย์ ประชาธิปัตย์กับนโยบายนำสันติสุขสู่ภาคใต้ ได้มีการชูนโยบายสร้างเงินสร้างคนสร้างชาติ เหตุการณ์ความรุนแรงในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเกิดขึ้นในยุคไหนอย่างไร แล้วในยุคหนึ่งเหตุการณ์มันเคยลดน้อยลง
ค่ะ
ก็คือยุคที่ประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาล เขาแก้ปัญหายังไงไปติดตามในรายงานนี้ครับ
ให้พี่น้องมั่นใจ ถ้าประชาธิปัตย์เป็นแกนตั้งรัฐบาล ประชาธิปัตย์นำสันติภาพมาสู่ชายแดนภาคใต้ได้แน่นอนครับ
นี่ถือเป็นการประกาศคำมั่นสัญญาของพรรคประชาธิปัตย์ที่จะสานต่อยุทธศาสตร์สันติภาพสู่สันติสุขต่อหน้าพี่น้องชาวปัตตานีที่มาฟังการปราศัยและการกลับมาสานต่อนโยบายครั้งนี้ยืนยันว่าจะต้องดีกว่าเมื่อครั้งหนึ่งที่พรรคประชาธิปัตย์ได้เคยทำสำเร็จมาแล้วย้อนกลับไปเมื่อสมัยรัฐบาลชวนสองนโยบายสันติภาพสู่สันติสุขถูกนำมาใช้ควบคู่ไปกับการทำงานอย่างเข้มข้นและตรงเป้าหมายของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.จนสามารถลดเหตุการณ์รุนแรงหลงเหลือเพียงแค่แปดครั้งในปีสุดท้ายของรัฐบาลนับเป็นก้าวสำคัญที่นำไปสู่สันติสุขอย่างเป็นรูปธรรมมากที่สุดในยุคหนึ่งจนกระทั่งมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลนโยบายภาคใต้ก็เปลี่ยนไปและกลับยิ่งซ้ำเติมสถานการณ์ความรุนแรงให้เลวร้ายมากลงไปกว่าเดิมในการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงนี้นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์กลับมายืนยันกับชาวใต้อีกครั้งว่าปัญหาภาคใต้สามารถยุติลงได้ด้วยการสร้างสันติภาพและนำไปสู่สันติสุขจากนโยบายสร้างเงินสร้างคนสร้างชาติและครั้งนี้ยังมาพร้อมกับคณะทำงานทีมเดิมที่มีประสบการณ์อาทินายบัญญัติบรรทัดฐานประธานสภาที่ปรึกษาพรรคและนายนิพนธ์บุญญามณีรองหัวหน้าพรรคพร้อมบอกถึงบันไดขั้นแรกในการนำสันติภาพมาสู่ภาคใต้คือการเจรจาพูดคุยกับทุกกลุ่มแม้จะต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ซึ่งจะต้องใช้การเมืองมานำการทหารไม่เอาความรุนแรงมาสยบความรุนแรงอย่างที่ผ่านมา เมื่อเกิดสันติภาพก็มีสันติสุข โดยพรรคจะสร้างสังคมที่ไม่มีการแบ่งแยกศาสนาทั้งไทยพุทธมุสลิมและทุกศาสนาอยู่ร่วมกันได้อย่างเป็นสุข เรียกว่าสังคมพหุวัฒนธรรม พร้อมๆกับการเดินหน้าพัฒนาเศรษฐกิจชายแดนภาคใต้ให้เจริญรุ่งเรืองเทียบเท่าพื้นที่อื่นๆ เพื่อชดเชยกับความเสียหายในอดีตที่ผ่านมา เมื่อชาวใต้กินดีอยู่ดีมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วขบวนการสร้างความรุนแรงต่างๆ ก็จะอ่อนแรงลงเองในที่สุด
เราจะทำอะไรมั่ง ปัตตานีชายแดนใต้ต้องเป็นพื้นที่ฐานเกษตรข้อหนึ่ง ทำไมต้องเป็นพื้นที่ฐานเกษตรเพราะเกษตรคือสิ่งที่จะทำให้เราพัฒนาเศรษฐกิจในความเป็นเราได้อย่างยั่งยืนต่อไป เกษตรไม่ได้แปลว่ามีแต่พืช แต่เกษตรมีปศุสัตว์เกษตรมีประมง พืชอย่างน้อยที่สุด ข้าวยาง ปาล์มผลไม้ต้องเป็นพืชหลักที่จะทำรายได้ให้ปัตตานีและจังหวัดชายแดนใต้ของเรา ถ้าราคาตกวันไหนประชาธิปัตย์มีนโยบายประกันรายได้เกษตรกรเพราะอดีตเราเคยทำสำเร็จมาแล้วภายใต้รัฐบาลประชาธิปัตย์ อย่างน้อยที่สุด ยุคนายชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรี
ซึ่งนายจุรินทร์ชี้ให้พี่น้องประชาชนทั้งสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นึกถึงความสำคัญที่ประชาธิปัตย์เคยทำเอาไว้แล้วในอดีต โดยเลือกตั้งในครั้งนี้ได้ขอให้ชาวใต้เชื่อใจและมั่นใจว่านโยบายสร้างเงินสร้างคนสร้างชาติจะนำสันติภาพและสันติสุขกลับมาสู่ภาคใต้ได้อีกครั้งแน่นอนทั้งหมดนี้ยังเป็นนโยบายแต่วิธีลงมือปฏิบัติให้เห็นผลจริงก็คงต้องให้พรรคประชาธิปัตย์ได้กลับมาเป็นรัฐบาลอีกครั้ง
นี่คือพรรคประชาธิปัตย์นะฮะ